สำหรับนิยายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพันปีหรือหมื่นปีก็ตาม ต่างก็เป็นแค่เพียงปากกาไม่กี่อัน เวลาเพียงแค่ครู่หนึ่งเท่านั้น กลับมาที่เรื่องราวของนาง ไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปที่นี่ ว้าวว้าวดูสิว่าคนเก่งคนนี้คือใครกันนะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ น่าจะนานมากเลยล่ะ เจ้าคือฉีฟางยี่ แล้วนางอยู่ที่ไหน ใครกันล่ะ เย่เสี่ยวหยู ฮะ นางตายไปแล้ว เจ้าเป็นคนฆ่า เจ้าสูญเสียความทรงจำแล้วไงอ่ะ ขอร้องแล้วนะ เนื้อเรื่องแบบนี้ ถ้อยคำที่เบื่อหูมาก ได้โปรดเปลี่ยนมันทีเถอะ ข้าไม่เคยปฏิเสธเรื่องราวของนางเลย การที่ข้ายังสามารถกลับมาที่นี่ได้ แสดงให้เห็นว่า นางและเรื่องราวก็ยังคงอยู่ตรงนั้น นางอยู่ที่ไหน บอกข้ามา เจ้าได้กลายเป็นผู้คุมเรื่องราวนี้แล้ว เจ้าเป็นคนเดียวที่รู้ความจริงของโลกนี้ เจ้ามีทุกสิ่งและควบคุมโชคชะตาของเจ้าได้อย่างอิสระ อย่างสมบูรณ์ เจ้าคือพระเจ้ายังไงล่ะ เจ้ากลับมาทำไมอีก ทำไมเจ้าไม่ใช้ชีวิตอิสระที่ยอดเยี่ยมของเจ้าต่อล่ะ ให้ข้าเดานะ เจ้าพบว่าสิ่งที่เจ้าได้รับนั้นไม่ได้สวยงามอย่างที่เจ้าคิด ดังนั้น เจ้าเสียใจแล้วสินะ เจ้าต้องการที่จะมาขอพรเพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นใช่ไหม นางอยู่ที่ไหนกันแน่ จะขอร้องใครสักคน คำว่าได้โปรด กรุณา หรือว่ารบกวน หรือคำว่าขอร้องเจ้าละคำพวกนี้พูดไม่เป็นหรือไง ดูเหมือนว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เจ้าจะใช้ชีวิตอย่างหยิ่งพยองเลยนะ ขอร้องเจ้าแล้วนะ รบกวนบอกข้าทีว่านางอยู่ที่ไหน ข้าก็ไม่รู้ ข้าไม่รู้จริงๆนะ ข้าเบื่อกับคำว่าอิสรภาพและความหวังของนางมาตั้งนานแล้ว ข้าเบื่อหน่ายกับการอ่านเรื่องยาวที่น่าเบื่อและน่ากลัวที่มีโครงเรื่องซ้ำซาก จากนั้นนางก็ไม่ปรากฏตัวออกมาเลย บางทีนางก็อาจจะเบื่อกับเรื่องราวที่สิ้นหวังนี้แล้วเหมือนกัน ยังไงซะสำหรับนางแล้ว นี่ก็เป็นเพียงแค่นิยายเรื่องหนึ่งเท่านั้น หากเรื่องนี้ล้มเหลว นางก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ นางยังสามารถมีตัวละครเอกใหม่และสร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาได้ หรือไม่ก็บางทีอาจมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้จากเรื่องราวที่ล้มเหลวนี้ ว้าวว้าวดูสิว่าคนเก่งคนนี้คือใครกันนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ น่าจะนานมากเลยล่ะ นางตายไปแล้วนะ เจ้าเป็นคนฆ่า เจ้าความจำเสื่อมหรือไง ขอร้องล่ะ เนื้อเรื่องนี้ถ้อยคำที่เบื่อหูมาก กรุณาเปลี่ยนมันด้วย นางจะไม่ปรากฏตัวออกมาอีกแล้ว นางสามารถเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ได้ ก็ได้ ข้าแกล้งทำเป็นฉีฟางยี่เพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริง ซึ่งค่อนข้างจะตลกดีนะ ไม่ว่าข้าจะพูดอะไร มันฟังดูเหมือนผู้ที่แพ้ที่บ้าคลั่งอย่างไร้ความสามารถ ใช่ ข้าคือเย่เสี่ยวหยู เจียงหลี่ชาง ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะกลับมาที่นี่อีกเมื่อไหร่ และก็ไม่รู้ด้วยว่าในตอนที่เจ้ากลับมา เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนไปยังไงแล้วบ้าง ตอนแรกข้าโกรธมาก แต่ข้าคิดว่าข้าน่าจะหาความคิดดีๆขึ้นมาทันทีเพื่อตอบโต้เจ้า อย่างน้อยก็ทำให้เจ้ากลายเป็นเม่น แล้วจึงเหยียบหน้าเจ้าเพื่อหัวเราะเยาะเจ้า แต่จู่ๆข้าก็รู้สึกว่ามันไม่มีความหมายอีกต่อไป เดิมทีข้าได้สร้างพวกเจ้าขึ้นมาด้วยความหวัง ชีวิตที่วุ่นวายของข้า ข้าจึงอยากเขียนเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความมืดมนและสิ้นหวัง นางเอกและพระเอกของข้ามีความกล้าหาญและสติปัญญาที่ไม่ธรรมดา พวกเขาเอาชนะทุกสิ่ง พวกเขามีความรัก และถึงแม้พวกเขาจะตาย ความรักนี้ก็จะไม่จางหายไป ก็เหมือนกับข้าสามารถพบกับความสบายใจและความกล้าหาญในเรื่องของการไถ่บาปเช่นนี้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่มีใครที่อยากจะยอมมีชีวิตที่แย่ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ พวกเจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดตลอดชีวิต ข้าก็แค่อยากจะชดใช้ แต่ข้ากลับทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงเรื่อยๆ แย่ลงมาก แม้แต่เรื่องราวของข้า ข้าก็สูญเสียมันไปแล้ว ฉีฟางยี่ นางก็หายตัวไปเช่นกัน เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณนี้ ข้าบอกกับนางทุกครั้งว่า ครั้งต่อไปจะต้องได้แน่ นางอดทนกับข้ามานาน น่าจะพอได้แล้วล่ะนะ และข้าก็ไม่สามารถเข้าสู่นิยายได้อีกต่อไป คนที่ควบคุมเรื่องราวในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าแล้ว ก็ดีเหมือนกัน ข้าก็เหนื่อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เอาแบบนี้เลยนะ ถ้าเจ้าเห็นคำพูดเหล่านี้จากข้า ยินดีด้วยนะ เจ้าน่าจะได้ชีวิตที่เจ้าต้องการแล้วล่ะนะ นี่เป็นทางเลือกของเจ้าเอง มันไม่ใช่การควบคุมชีวิตจริงของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตาม มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าแล้ว เจ้าชนะแล้ว ข้าคิดว่าข้ายังมีนิสัยพร้อมที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ งั้นก็ลาก่อนนะ แต่ว่าทางที่ดีอย่าเจอกันอีกเลยนะ ไม่มีแล้วเหรอ การโต้กลับของเจ้ามีเพียงแค่นี้ใช่ไหม?